วิ่งไล่ไม่ทันครับไล่
ครับคะแนนแรกเป็นของทีมชาติไทยครับ นี่ครับจ่ายมาด้านหลังตีมาครับเป็นอัชรพรนะครับที่ตียาวๆไปแล้วก็รับไม่อยู่ครับ ไวเลอร์นะครับรับไม่อยู่ครับรับบอลออกหลังไปอัชรพรเสิร์ฟ รับไม่ค่อยดีครับ รับหล้นมา ตั้งไว้ก่อน เซตมาด้านหลังตีลูกนี้สวยมากครับพิมพิชยาก๊กรัมครับจังหวะยืดตี สูงๆครับลูกนี้
ตีเป็นหลังเลยนะครับ มา ครับดู ไทยนำสองต่อศูนย์ ชราพรเสิร์ฟ รองได้ครับพุ่งรองเป็นพรพันธ์นะครับต้องรองบอลแรกมาแต่ว่า ตียากหน่อยครับพิมพิชยาเลยไม่ข้าม
นี่ครับจังหวะ ที่หยอดมาแล้วพรพันธ์พุ่งมารับได้ครับ แล้วจังหวะถอยเนี่ยมีไม่เยอะครับพิมพิชยาลูกนี้ตีติดตาข่ายไปเองนะครับ
หนึ่งต่อสองออสเตรเลียได้คะแนนแรกโอ้เล่นไม่ได้ครับตีไม่ได้ต้องเอาข้ามไปก่อนวิภาวี
ดูครับยกมาสูงๆครับแล้วตีทะลุมาแต่บอลนะออกนะครับ จังหวะรุกของออสเตรเลีย
จรัสพรเสิร์ฟ สามต่อหนึ่งครับไทยนำ สเตฟเฟนให้บอลเร็วรับได้ครับอัชรพรตั้งให้วิภาวี อืมใส่ลิเบโรอย่างมาลั่นเลยนะครับทาร่ามาลั่น
ยอดเยี่ยมครับทีมชาติไทยครับจังหวะนี้ครับ defense ได้ก่อนนะครับ แล้วทำ counter attack นี่ยกมาให้วิภาวีสีทองตีอัดมาเลยครับเลือกที่จะตีมุมฉีกนะครับวิภาวี นี่ครับตีเป็นคะแนนให้กับทีมชาติไทยครับวิภาวีสีทอง
เสิร์ฟต่อครับจรัสพรบรรดาศักดิ์ เสิร์ฟลดน้ำหนักลงมาต้องแก้ฟรีเบ้าเกี่ยงกันเล่นโอ้โหนี่ต้องเล่นบอลสามคือฟรีบอลแน่ๆแต่ว่า
ครับ
บอลลงตรงจุดเกรงใจเลยครับ
นี่ครับบอลแรกไม่ดีแก้กลับมาได้แล้วก็แม่ ไปเกี่ยงกันครับไม่มีใครเล่น
วอลเลย์บอลนี่สบตากันไม่ได้ชะงักไม่ได้ครับต้องเล่นขอเวลานอกครับ ออสเตรเลีย
ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมชมร่วมเชียร์กันทุกๆวันนะครับถึงแม้ว่าวันไหนไม่มีทีมไทยแข่งก็อยากจะเชิญทุกท่าน นะครับมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับทั้งสิบสี่ทีมครับ
เวลานอกไปแล้วนะครับออสเตรเลียเรียกว่า เร็วเลยครับขอเวลานอก
ครับ
ไทยนำห้าต่อหนึ่งจรัสพรเสิร์ฟสตีเฟนส์ให้บอลเร็วหยอด บอลข้ามมาในบล็อกของทีมไทยหัตถยาด้วยนะครับตัวหล่นลงมาแล้ว
ครับ ดูครับจังหวะนี้ครับสั้นหน้าครับหยอดมาแม่โดนมือพิมพิชยาแล้วนะครับ พยายามจะก้มลงไปเล่นครับหัตถยาแต่บอลตกพื้นไปแล้ว
ทีมพิชยาเกือบจะใช้เท้าอยู่แล้วแต่ว่าเกรงใจหัตถยากลัวจะโดนนะครับ
ครับ กลัวจะพลาดนะครับ สองต่อห้าครับ
ออสเตรเลียได้เซิร์ฟโดยลอเรนซ์ ค็อกซ์เพิ่งจะลงมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรเล่นอยู่ในฝรั่งเศสนะครับค็อกซ์ เปิดได้ให้พรพันธ์บอล ไม่ถนัดเลยนะครับบอลนี้เกือบเกือบจะเป็นบอลแก้ไขแต่ได้คะแนนครับทีมไทย
เป็นไหลหลังของหัตถยาครับดูครับจังหวะรับมาเนี่ย แล้วจ่ายมาให้นะครับเลือกจะหยอดมาตรงกลางคอร์ตของออสเตรเลียเนี่ยฮะพุ่งเข้ามารับแล้วครับแต่ก็ไม่ทัน
พิมพิชยาเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่เส้นลงด้วยครับทางตรง แม่นมาก
ครับ เป็นเอสเลยครับ
แต่ชุดหกคนแรกนี่ไปพักนะครับ
นี่ครับเลือกที่จะปล่อยนะครับโอ้โหเห็นบอลนั้นเลี้ยวมานี่ก็เลือกปล่อยก่อนครับไวเลอร์
ลงต่อหน้าต่อตาเลยสตีเฟนส์ให้ ตี รับมือเดียวแล้ว under ให้ ขึ้นวิภาวีมา อัชรพร under ให้มันบอลมันห่างนะครับห่างตะข่ายตี พยายามจะอัดบล็อกแต่บล็อกเขาลงเลย
ก็เป็นจังหวะบอลแก้แล้วครับยกมาให้สูงๆบล็อกนะรออยู่แล้วสองคนนะครับเราก็ไปโดนบล็อกของอินสคริปต์นะครับ
ยังตามอยู่นะครับออสเตรเลียสามต่อเจ็ดข้างหลังยอด ลอยมาตีไม่ได้โดนสวน สลับบล็อกนิดนึงบอลเปลี่ยนทางข้างหลังเลยรับไม่ได้ครับอัชรพร
ครับ นี่ครับจังหวะที่เขา รับได้ครับจังหวะที่เราหยอดไป แล้วจ่ายมาสามเมตรกลางครับไปอัดมาลูกนี้ ลงนะครับเป็นคะแนนของออสเตรเลีย
รับได้ปิยนุชให้ตีวิภาวีตั้งมาตีแก้เอาข้ามไปก่อนพรพันธ์ไหลไหมข้างหลังครับ ยังอยู่ พยายามจะงัดออกมาให้ห่างจากตาข่ายแต่ต่อบอลกันไม่ได้ technical timeout ครับไทยนำแปดต่อสี่ ชมต่อนะครับไทยนำออสเตรเลีย แปดต่อสี่ ในเซตที่สอง รับได้ครับปิยนุช ให้ เซตข้ามไปกระโดดเซตข้ามไปครับอัชรพรหยอดไม่ข้าม ให้บุกจากแดนหลังก็ไม่ถนัดยังอยู่ พรพันธ์บอกขอเล่นเองรับลูกนี้บอลลอยล้น ตกยังอยู่ครับพรพันธ์ under ให้ปิยนุชอ้าวผิดทางครับแม่วิภาวี ลูกจากแดนหลังออกโอ้โหแม่ออสเตรเลียก็มีโอกาสได้คะแนนจากการบุกแต่ว่าตีออกไปเอง
ก็เล่นกันนานเลยครับสุดท้ายนี่ทำเสียไปเองครับออสเตรเลีย พยายามเน้นเลยครับสั่งลูกทีมครับโค้ชด่วนดนัยศรีวชิระเมธากุล
คือคะแนนนี้ทีมไทยได้ก็จริงแต่ว่ามันสับสนกันด้วยนะครับเลยเลยต้อง
ใช่ครับ
ตะโกนบอกหน่อย วิภาวีกระโดดเสิร์ฟ วิ่งไปตั้งซีเฟนไซมารับได้สบายๆครับปิยนุชให้วิภาวีตีรับไทยเป็นการออสเตรเลียสวนเลยยังอยู่พรพันธ์ให้ปิยนุชต่อจังหวะสองอัชรพร ตีผ่านบล็อกลงแบบหลบเข้าในครับ
ต่อบอลให้สวยด้วยครับปิยนุชแป้นน้อย ดูครับจังหวะที่พรพันธ์รับเนี่ยต้องเป็นปิยนุชนะครับที่เข้ามาต่อบอลให้เพื่อนตีครับ แล้วยกมาลูกนี้ครับเป็นอัชรพรครับตีหลบบล็อกมาสวยเลยครับ
สิบต่อสี่วิภาวีเสิร์ฟต่อ ล้น จัดการไม่เหลือครับว่าอยู่ข้างหน้าอัชรพรคงยศ
ล้นมาเข้าทางพอดีครับจังหวะ jump serve ครับของวิภาวีแล้วก็อัชรพรครับเคาะเบาๆครับไม่แรง แล้วค่อยๆทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆครับทีมชาติไทย สิบเอ็ดต่อสี่ ครับตอนนี้
เปลี่ยนตัวครับออสเตรเลียเอาหมายเลขสิบห้าแอลิสโจนส์ลงมา เล่นอยู่ในฝรั่งเศสนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตร วิภาวีเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟดีจริง ไหลไหลไม่ถนัดอีกงัดข้ามมาบอลพันเลือกเลือกให้ขึ้นตีโอ้โห พิมพิชยากกรำ
จังหวะขึ้นตีสามเมตรหลังครับ จ่ายมาให้สวยครับ แล้วตีหลบบล็อกดีด้วยครับพิมพิชยากกรำ ยังคงเสิร์ฟต่อนะครับทีมชาติไทย
วิภาวี เสิร์ฟ ไทยนำแปดคะแนนเอาเสิร์ฟออกไปเองวิภาวีสีทอง
ก็มีลุ้นจะเสิร์ฟ ace เหมือนกันนะครับ ลูกนี้แต่ว่า เสิร์ฟออกข้างไปครับวิภาวี
ห้าต่อสิบสอง ออสเตรเลียตามหลังไทย ไวเลอร์เซิร์ฟโอ้เซิร์ฟดีมารับงัดล้นข้ามไปครับซีเฟนส์เซตกลับหลังให้รุกจากด้านหลังออกอีก โอ้โห มาจากเสิร์ฟแล้วได้บุกแต่ว่าตีออกไปเองครับออสเตรเลีย
นะครับจังหวะขึ้นตีสามเมตรหลังนะครับลูกนี้ตีหลุดไปครับ เอมมาเบอร์ตันนะครับ ตียาวออกหลังไปเลยครับ สิบสามต่อห้าครับ
ก็ผสมกันแล้วนะครับตอนนี้เอา เดี๋ยวดูว่าจะเปลี่ยนใครลงมาจรัสพรมาอยู่ข้างหน้า under ให้ขึ้น ตีรับได้วิภาวีเอาต่อบอลสาม free ball โอกาสของออสเตรเลีย ซีเฟนส์ให้ไหล อือหือไหลลูกนี้แม่นครับ ลงข้างๆวิภาวี
ก็เป็นคาร่าอินสคริปต์ครับลูกนี้ ไหลหลังยาวมาครับแล้วมีอัชราพรเนี่ยขึ้นบล็อกคนเดียวครับอินสคริปต์เลือกตีเข้าข้างในนะครับ เนี่ยครับตีมายาวๆนะครับลงท้ายคอร์ด
หกต่อสิบสามออสเตรเลียตามอยู่เจ็ด เปิดได้วิภาวีให้ เต็มไม้เต็มมือดีเหลือเกินจรัสพรบรรดาศักดิ์
ก็เป็นไหลหลังสั้นแล้วครับของจรัสพร บอลแรกถือว่าดีด้วยนะครับรับมาลูกนี้แล้วปล่อยไหลมาเนี่ยครับให้หลุดบล็อกก่อนครับถึงจะตีครับจรัสพร
สิบสี่ต่อหกไทยนำซีเฟนส์ให้ มาที่หัวเสาตีติดบล็อก พรพันธ์เลือกอ้าวข้างหลังแม่วิภาวีขึ้นไม่ได้ต้องเซตข้ามไปก่อน รองได้ครับพิมพิชยาพรพันธ์ให้อัชรพรตี เหนียวเหมือนกันออสเตรเลียขึ้นเคาะโอ้โห แม่เคาะลูกนี้เป็นอลิสโจนส์
น้ำหนักมือดีมากครับโจนส์ ดูครับรับขึ้นมาก่อนแล้วก็เห็นบล็อกมาครับเคาะเลยครับลงกลางคอร์ดครับลูกนี้
บอลบอกข้ามบล็อกแล้วตรงกลางก็ว่างนะครับ ซีเฟนเซิร์ฟเจ็ดต่อสิบสี่ ออกมาเช็คดีครับวิภาวี
ครับ ถือว่าเช็คไม่พลาดนะครับลูกนี้วิภาวีสีทอง ก็มองแล้วนะครับว่าบอลน่าจะออกแน่ๆเลยปล่อยเลยนะครับวิภาวี
อัชรพรเสิร์ฟสิบห้าต่อเจ็ด ซีเฟนส์ให้ข้างหลัง รองได้ครับปิยนุช วิภาวีโอ้โหถนัดมือครับตบลงไป สิบหกต่อเจ็ด technical timeout ครับ ชมต่อนะครับชมและเชียร์ทีมไทย นำออสเตรเลีย สิบหกต่อเจ็ด เป็น สิบหกต่อแปด อัชรพรเสิร์ฟออกหลังไป
ให้น้ำหนักมากไปหน่อยครับจังหวะเสิร์ฟของอัชรพรครับ บอลยาวออกหลังไปเลย
พรพันธ์ก็อยู่ในชุดแชมป์เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับหนึ่งในสี่ผู้เล่น เบาครับแม่บอล มือกระทบลูกนี่มันเบาเลยครับโอ้
ครับ
เสิร์ฟของโจนส์ไม่ข้าม
แอนนี่โจนส์นะครับ เสิร์ฟเบาไปครับไม่ข้าม
จรัสพรเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกพุ่งสเฟนตั้งสูงสูงให้ตีสวย ตีโดนบล็อกแล้วลง
ก็จ่ายมาด้านหลังแล้วครับ นี่ครับเสาด้านหลังแล้วก็เป็นเบอร์ตันครับลูกนี้ มีไปฉลับบล็อกของวิภาวีนิดนึงครับ แต่ก็เป็นคะแนนของออสเตรเลีย
เก้าต่อสิบเจ็ด คอก เสิร์ฟ อืมเสิร์ฟลูกมุดลงแต่งัดขึ้นมาได้เข้าให้เร็ว ยังรับได้ under ล้นมาลึกไปหน่อยติดบล็อกแต่ยังอยู่สเฟนซันเดอร์ข้ามมา free ball พรพันธ์เลือก ไม่ไหลด้วยครับให้ข้างหลังตีรับโดนสวนอีกทีหนึ่งโอ้โห ตบกันสนุกมือไปเลยทีมไทย
โอ้รับได้จริงครับทางฝั่งของออสเตรเลียแต่รับแล้วบอลเนี่ยมันล้นมาอีกครับเจอซ้ำลงไปเลยดูครับนี่ครับ รับได้แต่ล้นมาก็เจอซ้ำอีกครับอือ
เป็นวิภาวีนะครับ
ครับ
ตีซ้ำลงไป เสิร์ฟไปแล้วนะครับพิมพิชยาติด งัดขึ้นมาใครจะตั้งปิยนุชปิดให้วิภาวีตี touch block ยังอยู่เหนียวแล้ว free ball ข้ามข้ามไหมไม่ข้ามโอ้โห ตี under กลับหลังครับน้ำหนักขาด
ก็ถือว่าพยายามเต็มที่แล้วครับจังหวะนี้ของออสเตรเลียครับก็พยายามช่วยกันเล่นแล้วนะครับไทยเรานำอยู่สิบคะแนนครับตอนนี้สิบเก้าต่อเก้า
สองเซตนี่ทีมไทยใช้ผู้เล่นครบทั้งสิบสี่คน ซีเฟนส์ under ให้ <coughs> ตี ลูกมันลึกไปหน่อยชกข้ามมาแล้วครับหัตถยา บอลโค้งยังเหนียวรับได้ครับพิมพิชยา พรพันธ์ under ข้ามไปวิภาวีโอ้เข้ามาตีตรงกลางครับฮะมีความสุขรวมทั้งนุสราต้อมคำซึ่งเป็นทีมงานด้วยนะครับ
ครับนี่ครับทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ มีนุสราต้องคำด้วยดูก่อนครับจังหวะนี้บอลเร็วตีมาเรา defense ได้นะครับรับได้แล้วยกมาสูงๆครับ อ่าแล้วตีสวยครับเข้ามาตีลูกนี้ครับวิภาวีสีทอง
อืมกลับมา ตัดกลับมาได้เป็นพิมพิชยาเสิร์ฟติด ทีมไทยนอกจาก นุสราต้อมคำแล้วยังมี วรรณาบัวแก้วนะครับผู้ช่วยโค้ชด้วย พรพันธ์เซตให้วิภาวีอ้าวคราวนี้ติดบล็อกขึ้นสองคนก็จริงๆนะครับ ออสเตรเลียแต่ว่าบล็อกใหญ่มาก
บล็อกเนี่ยมาสี่มือเลยครับจังหวะนี้ของวิภาวี จ่ายมาให้เนี่ยเลือกตีมุมตรงนะครับแล้วก็ไปโดนบล็อกของสตีเฟนนะครับ
เสิร์ฟโดยเบอร์ตัน พรพันธ์ให้บอลเร็ว หัตถยาครับตีลงไป
จ่ายบอลเอ็กมาครับเป็นหัตถยาครับ บอลแรกสวยนะครับ